สวัสดีค่ะ พบกับน้องบีเสรีไทยค่ะ วันนี้นะคะน้องบีจะพามาอัปเดตสต็อกรถเข้าใหม่ค่ะ ประจำเดือนเมษายนค่ะ Summer Sale นะคะสำหรับใครค่ะที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ วันนี้ค่ะบีจะมาแนะนำเลยค่ะสำหรับคันแรกค่ะ Toyota Commuter นะคะคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ มาพร้อมนะคะ เบาะหนังค่ะ วี ไอ พี นะคะ สิบ ที่นั่งค่ะเกียร์ออโต้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนะคะ ตามมาชมเลยค่ะนะคะ ด้านในนะคะกว้างขวางมากเลยนะ เป็นเบาะหนังนะคะ นั่งได้หลายที่นั่งเลยทีเดียวค่ะนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักทายสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะราคาอยู่เพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคันต่อไปกันเลยค่ะ คันต่อไปนะคะจะเป็น Toyota Fortuner ค่ะ คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด ค่ะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ราคาค่ะอยู่เพียง เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะนะคะ และก็คันต่อไปค่ะ คันต่อไปนะคะจะเป็น Isuzu D-Max Cab โฟร์ นะคะ คันนี้ค่ะ ราคาเปิดตัวอยู่เพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ข้างๆกันค่ะ เป็น Toyota Revo ค่ะปี สองพันสิบแปด ค่ะ ราคาเพียง แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีขาวค่ะ สียอดนิยมเลยทีเดียวค่ะนะคะ แล้วก็คันถัดมาค่ะ จะเป็น Toyota Revo ค่ะ ราคาเพียง ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นสีบรอนซ์ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ นอกเหนือจากรถนะคะครอบครัวแล้วรถกระบะสี่ประตูแล้วค่ะ บีค่ะยังมีรถเก๋งค่ะ ขนาดกลางนะคะ มาให้คุณได้เป็นเจ้าของอีกเช่นเดียวกันค่ะนะคะ คันนี้จะเป็น Toyota Altis นะคะ เป็นสีขาวเลยทีเดียวค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ถูกใจค่ะ อยากได้สีบรอนซ์ค่ะ เราก็มีให้คุณได้เป็นเจ้าของกันค่ะ คันนี้นะคะ ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Revo นะคะ คันนี้นะคะจะเป็น โฟร์ Wheel ด้วยค่ะ ราคาเปิดตัวอยู่เพียงนะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นปี สองพันสิบหก ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับนะคะ รถที่เข้าใหม่ของเสรีไทยในวันนี้ค่ะ ถูกออกถูกใจนะคะคุณลูกค้ากันไหมคะ แต่สำหรับใครค่ะที่สนใจนะคะ ก็สามารถนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 ค่ะ หรือสามารถแอดไลน์ก็ได้ค่ะ ที่ ไลน์ แอดนะคะ พิมพ์คำว่า at S U R A T เเก้าเก้าเก้า ค่ะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณลูกค้านะคะ วัดเดือนนี้นะคะเป็นเสรีไทย Summer Sale ค่ะ เราเจอกันแน่นอนค่ะสำหรับโปรโมชั่นดีๆนะคะ โปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆนะคะสำหรับเดือนร้อนนี้นะคะ ต่อที่หนึ่งค่ะ คุณลูกค้ารับไปเลยนะคะ กับดอกเบี้ยเริ่มต้นค่ะ เพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อที่สองนะคะ จองเพียง สี่ร้อย บาทค่ะสำหรับต่อที่สามค่ะ สามารถนะคะฟรีดาวน์หรือออกรถศูนย์บาทได้เลยค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ได้โปรถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะ ถึง สามหมื่น กิโล สาม ครั้งด้วยกันเลยทีเดียวค่ะ แถมนะคะยังผ่อนสบายๆค่ะ ได้นานสูงสุดนะคะ เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวดด้วยกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะสำหรับใครนะคะ สนใจคันไหนค่ะ สามารถนะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ ตามที่บีให้ไว้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ น้องบีต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ